กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องผู้ที่ติดตามช่องใบบุญชาแนลเนาะครับผม
ครับผม
เอามือนี้เขามาอยู่กับพ่อคุยพ่อไก่เนาะครับ
ครับ
เอาคุณพ่อสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
เอาไม้เลยพี่น้องเด้อ
มาอีกแล้ว
ครับผมมือนี้มีอยู่สามตัวสามรายการเนาะครับเนาะ
แมน
เอาเบิ่งกับรายการที่หนึ่งเลยพี่น้อง
เอารายการแรก
ครับ
ตัวแรกเป็นสาวทองแรกเด้อ
โอ้แม่สาวท้องแรกด้วยพี่น้อง
เพิ่นเป็นลูกสาวกล้วยหนองบัวมีใบ
อืมครับผม
แล้วการเพิ่นเป็นสาวท้องแรกเพิ่นท้องแล้วแปดเดือน
ครับเนี่ยเป็นสาวท้องแรกด้วยพี่น้องเด้อเป็นลูกสาวกล้วยน้องบัวเนาะครับเนาะอ่าท้องแปดเดือนครับผม
กับเพชรลำโขงได้แปดเดือน
แม่นพี่น้องท้องก็เพชรลำโขงได้แปดเดือนเด้อพี่น้องเด้อ
แมนเปลงใดมูเจ้าวะ
คุณนะพี่น้องครับนี่ก็คือสาวท้องแรกเด้อพี่น้องเด้อ
ความสูงเพิ่นร้อยสี่สิบบวกลบเด้อ
อ่า ครับผมเป็นสายพัฒนาเนาะพี่น้องเนาะอ่าก็คือส่วนสูงนี่ก็คืออยู่ที่ร้อยสี่สิบครับผม
แมน อันนี้สายไอสายเพชรอุดรเฮ้านี่แหละ
ครับผมนี่ครับผม
เพิ่นเป็นลูกสาวกล้วยน้องบัว
ครับลูกสาวของปากกล้วยน้องบัวเนาะครับเนาะ
แมนแมน
อ่าสาวท้องแรกพี่น้องเบิ้งเอาเด้อพี่น้องเด้อนี่ครับผม
เออตัดได้ละ
นี่เอาพอย่างเลยก็ได้ครับเออ
เอาล่ะมามามา
นี่พี่น้องครับ
แปดเดือนแล้วได้กินน้องจังน้อยก็ได้กินน้องแล้วพระเจ้า
ได้แปดเดือนแล้วพี่น้องครับเบิ้งช่วงท้ายพี่น้องครับอุ้ยพี่น้องเอ้ย
หางกับพ่อหาง
ท้ายหางเพิ่นพี่น้องครับ
ป้าดเดียกแม่มันตัวบักใหญ่นึงสิ
<laughs> เดียกกระไรพี่น้อง
เดียกว่าอะไร โอ้ยซื้อไปไว้พี่น้องหญ้าเขียวแล้วเฮ้า
ฝน ครับผมสัง
นี่ฝน
สังเกตพื้นที่ท้ายเด้อพี่น้องเด้อ
โอ้
อ่ามาเมื่อนี้หญ้าเขียวพี่น้องครับเนี่ยก็คือเพิ่นบางหันก็คือฝนตกเนาะพ่อเนาะ
ยงามงาม อืม เดี๋ยวตนอ้อยอันให้ว่าดีใจครับเอาง่วงกับกล้วยเฮาอยู่
อ่าพี่น้องเอ้ยพุ่นลำตัวเป็นพี่น้องเอ้ย
เอาเปิดไว้หาสิบหาคะแนน
ครับผมห้าหมื่นห้าพันบาทเด้อพี่น้องเด้อเป็นแม่สาวท้องแรก
ซื้อหนึ่งได้สอง
อ่าครับผม
อ่า
ครับเบิ่งหน้าตาเลยพ่อเอา
เอาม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 า
เพิ่นเห็นหญ้าเขียวเหรอพี่น้องเพิ่น
คนยาเขียวมันอยากกินตาแต้ม
<laughs> ครับผม
แก้มเจ้ากระจำ
เนี่ยตาแต้มแก้มจ้ำเด้อพี่น้องเด้อเบิ่งอ่องคอพี่น้องสองอ่องเด้อพี่น้องเด้อโอบกเผาใหญ่ๆเนาะพ่อเนาะ
เอาละครับสุด เอาใหญ่ๆหนาๆ
เนี่ยกีบเล็บกีบเท้านี่เป็นธรรมชาติเด้อพี่น้องเด้ออ่าเพราะว่าข้วยเพิ่นจะขังคอกแน่ครับผมนี่
แปดเดือนแล้วเนี่ย
ครับผมได้แปดเดือนแล้วพี่น้องครับ
มาเบิ่งหน้าตาเขาตกขั้นซ้อนงามขนาด
ปาดหนาไหมพี่น้องเอ้ยคุณเนี่ย
เขาตกขั้นซ้อน
เป็นกล้วยที่หนาหนางามเนาะพ่อเนาะเนี่ยเขา
สายเพชรอุดร
เขานี่ตกขั้นท่อนโค้งครึ่งหนึ่งเลยพี่น้องครับ
อู้ ไป ไปหูใหญ่อีหลีกล้วยตัว
คุณพี่น้อง
เว้ยพุด
ครับสีนี่ก็สีดอกเหล้าเนาะพ่อเนาะเหลืองน่ะสีดอกเหล้าเหลืองอลามเลยพี่น้องครับ
แม่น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  เอาย่างย่างย่างละย่างเข้า
โอ้นะป้าดพี่น้องเอ้ย
ย่างได้ข้าวได้ข้าว
ครับผม
ถ้าได้เบิดใหญ่เบิดโยเด้อ
อืม
เพราะว่ามันท้องแรกหนึ่งแม่เนาะ
เนี่ยพี่น้องครับหัวกระทองแรกเด้อพี่น้องเด้อเอาเดินหน้าอีกหน่อยพ่อ
เฮ้ย เอาอีกจัง ปึ๊บ
อีกอีกแนวนึงครับอืม
เย็ด
เนี่ยพี่น้องครับเพิ่นก็บ่เคยถูกฝึกเนาะอ่าส่วนมากเพิ่นก็อยู่แต่ในคอกเด้อพี่น้องเด้อ
แม่ แม่
อ่านี่แหละพี่น้องครับเอาพ่อทวนอีกรอบครับ
เอาควายแม่นี่ความสูงร้อยสี่สิบบวกลบเด้อเพิ่นเป็นลูกสาวป๋ากล้วยน้องบัว
ครับ ครับผม
เดี๋ยวนี้เพิ่นท้อง
ครับ
ท้องก็เพชรลำโขงได้แปดเดือน
ครับผม
เปิดคะแนนไว้ห้าสิบห้าคะแนนเนาะ
ห้าหมื่นห้าพันบาทเด้อพี่น้องเด้อเป็นราคาต่อรองนะครับเนาะอ่าสาวท้องแรกอืม
แมน กล้วยข่อย กล้วยข่อยหิวหยา
เอาปล่อยเพิ่นใส่หญ้าได้พ่อบัดนี้คุณนะพี่น้องครับอุ้ยความงามเพิ่นพี่น้องเอ้ยคุณเนี่ยเบื้องหน้าเขาพี่น้องครับที่สำคัญเนี่ยครับผมคุณ
อ่ะอ่ะอ่ะเก็ต หมดเลย ดีดีกล้วยตัวนี้เมือ้งไทยเพิ่นดอกนกกังเดิงเลยนกสูง
โอ ครับพอพอดึงหน้าเพิ่นไปทางบุญเบื้องช่วงท้ายพี่น้องเบื้องช่วงท้ายนะครับ
เอามาเบิ่งมาอีก
มื้อนี้เขามีอยู่สามรายการพี่น้องครับเบิ่งสีโดนๆแน่จักหน่อยเนาะครับเนาะ
ไปไป
พุ่นพี่น้องครับ
มึงมันแก็บใจพระเจ้า
ท้ายหางนมเพิ่นก็เริ่มไข่แล้วเนาะพ่อเนาะ
แมน
โอ้นมไข่แล้วพี่น้องครับเนี่ย เอาเบิ่งกับตัวต่อไปครับผมเอาครับผมมาพบกับตัวที่สองเนาะครับ
ครับ ครับ
ครับพ่อตัวที่สองนี่สถานะเพิ่นเป็นยังไงครับผม
เอากล้วยแม่สาวเด้อแม่สาวฟันน้ำนม
ครับผม
อายุเก้าเดือนเป็นลูกสาวช้างอุดร
อายุเก้าเดือนนะลูกสาวของพ่อช้างอุดรเด้อพี่น้องเด้อ
ได้พอมาหลายอีหลีเบิ่งหน้าตารถพี่น้อง
อืมครับผมเนี่ย ว้าเธอพี่น้องเมืองเมืองสันหลังตรงโตนี่เป็นโตเป็นเหลี่ยมเด้อพี่น้องเด้อ
ไป หลังโอ้ย
ครับแม่เพิ่นนี่สูงหลายปานใดพ่อ
สวย ร้อยสี่สิบเจ็ดคุณดิ
ครับเกิดจากแม่ร้อยสี่สิบเจ็ดเด้อพี่น้องเด้อ
เป็นเป็นคุ้ยฟิวเจอร์ขนาดมันต่อไป
อื ม
ฟิวเจอร์คือหยังวะเต้
หมายความ
อนาคต
อ๋อเป็นควายฟิวฟิวเจอร์วะที่พ่อ
เอาภาษา ฟิวเจอร์คุ้ยอนาคต
อืมเป็นเป็นควายอนาคตเด้อพี่น้องเด้อ
แมนคุ้ยอนาคตอีหลีพี่น้อง
ป้าดท้ายนี่ม่นกลมพี่น้องครับท้ายมะนาวตัดเนาะพ่อเนาะ
แมน
เนี่ยสีนี่เป็นสีดอกเหล้าเด้อพี่น้องเด้อ
เป็นเสียกเป็นปอแล้วมันแท่งดังอยู่ข้อควายละ
สี อืม ครับเนี่ยพี่น้องสีดอกเหล้าเหลืองงามพี่น้องครับนี่
จุงจับไปใส่ ฮึบ
เอาจัดท่าเบื้องหน้าตาได้พ่อบัดนี้พูดนะพี่น้องครับอุ้ยเบื้องอกเป็นเหลี่ยมอยู่พี่น้องเอ้ย
อีกอีก ฮึบ มา
เนี่ยครับผมเบื้องหน้าตาครับผมเนี่ย
เบิ่งเบิ่งหน้าตา เบิ่งหน้าตาตาแต้มนะ
เนี่ยตาแต้ม
แก้มเจ้ากระจ้ำนั่น
ตาแต้มแก้มจ้ำข้อนี่สองอ่องเด้อพี่น้องเด้อเบื้องอกบกเผาพี่น้องเป็นก้อนเลยครับผม
ว่า
เนี่ยถุงขานี่ขาวพี่น้องครับนี่เบื้องจีบเล็บจีบเท้าพี่น้องครับ
ไม่ก็ จัดท่าก็เป็นลูก
โอ้ยจีบเล็บจีบเท้างามเด้อพี่น้องเด้อเบื้องหน้าตาครับผมเนี่ย
เอาเบิ่งนะเบิ่งหน้าตา วิ่งเบิ่งมาได้พอหลายบ่มึงเจ้า
ออดแบบพ่อเลยพี่น้องครับเนี่ยเอาพ่อเดินหน้าเล็กน้อยครับเออเอาขาเป็นตรงๆจักหน่อยครับ
เอามาไหม ครับ
เนี่ย
ครับ ไปบ่
พูดนะพี่น้องครับ
มาอีกอีกอีก
อืม
ครับ
เนี่ยเอาพี่น้องเบื้องหน้าตาไหมครับผมมานี่
เอามาหน้าตาไม่ติ
เนี่ยอยากให้พี่น้องเบื้องช่วงเลี่ยมหน้าตามันครับผม
กล้องครู
หน้าครับผม
ฝนทัดมาล่าสองดอกฝนค่ำ
อืม
หาบเงินหาบทอง
ครับเนี่ย
ฝนตกสาวาบ
ครับ
ฝนเล่าเขาแตกกันละอันเดียวกัน
อืม พี่น้องครับผมนะป้าดหนาเนาะพ่อเนาะ
โอ้ คุ้ยฟิวเจอร์
อ๋อควายฟิวเจอร์เด้อพี่น้องเด้อ
คุ้ยอนาคต
<laughs> ฟิวเจอร์แปลว่าหยังล่ะพ่อ
อนาคต
อนาคตว่าสั่นพี่น้องครับ
อนาคตไก่อีหลีพี่น้องคุ้ย
อื ม
เบิ่งไทยอีกรอบๆ
เนี่ยพี่น้องครับ ท้ายหางดีเด้อพี่น้องเด้อนมสีเต่าเด้อครับเด้อ
ก็จะจะเป็นแม่บอกแม่พันธุ์เออเปิดไว้สามสิบเจ็ดคะแนนลืมบอก
เนี่ย โอ้สามหมื่นเจ็ดพันบาทเด้อพี่น้องเด้อ
ค่าตัดภาค
ครับผมเดี๋ยวพ่อช่วงนาตรงเพิ่นนะครับเออช่วงนาตรงเพิ่นมาเลยครับเออ
งาตรงตีอะไรอะไรอีก
เนี่ยพ่อไปยืนทั้งคางเพิ่นเลยครับบัดนี้เอาช่วงนาตรงบัดนี้ครับ
เออเออเออ ครับถอยถอยถอยอีกหน่อยนะ
ครับผมเบิ่งเอาพี่น้องครับควายกำลังหัดฝึกเนาะพ่อเนาะ
แมน
เนี่ยกำลังฝึกเอาขาหน้าน้อยนึงพ่อเออ
ไป ถอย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 พี่พ่อพาไปประกวดขั้วอยู่ซ้ำสูง
เพื่อมีเนาะพ่อเนาะเอาบัดนี้เขาไปยืนทั้งหน้าเพิ่นเลยพ่อนี่พี่น้องครับผม
ทวด
เนี่ย
ลูกสาวสร้างอุดร
ป้าดพี่น้องเอ้ย
มีใบมีหลอดล้านเปอร์เซ็นต์
ครับงามบ่งามพี่น้องเบิ่งเอาเด้อครับเด้อ
งามเพิ่นงามโต
อ่าตัดสินใจเอาพี่น้องครับเปิดไว้เท่าไหร่ก็พ่อ
อืม สามสิบเจ็ดคะแนน
ครับผมสามหมื่นเจ็ดพันบาทเด้อพี่น้องเด้อ
แมน
อ่ากับแม่สาวตัวนี้เนาะครับเนาะอนาคตผมมาพบกับตัวที่สามเนาะครับ
เอาครับไก ครับ
ครับพ่อตัวที่สามนี่สถานะเพิ่นเป็นยังไงครับผม
เอาควายแม่นี่เด้อความสูงร้อยสามสิบหกบวกลบเป็นเพิ่นเป็นสาวฟันน้ำนม
ครับผม
เพิ่นเป็นลูกสาวเจ้าสันมีใบ
แม่นพี่น้องครับเป็นลูกสาวของเจ้าซัน
ฟันน้ำนมแขวน้ำนมมาละพี่น้อง
อ่า เจ้าสั้นสอสมัยฟาร์มเด้อพี่น้องเด้อ
แมน
ครับพ่อแม่เพิ่นนี่เป็นเผือกมันบ่พ่อ
แม่เพิ่นเป็นเผือกพ่อเพิ่นเจ้าสั้นนี่เป็นควายดำเด้อกับสอสมัยฟาร์ม
อืมครับผม ครับเกิดจากแม่เผือกเด้อพี่น้องเด้อแต่ว่าตัวพ่อนี่เป็นพ่อดำเนาะครับเนาะ
หมูเจ้ากะสิพ่อหูจักอยู่ดอกอายุเพิ่นสิบเจ็ดเดือนเด้อ
อ่า ครับ อายุสิบเจ็ดเดือนครับผมนี่แหละพี่น้องครับเป็นพ่อเดียวกันกับโรนัลโดเนาะครับเนาะ
แม่ แม่นกับโรนัลโดนะ
อ่าพ่อเดียวกันกับเจ้าโรนัลโดครับอ่า
หมูเจ้ากะสิพ่อหูจักอยู่ดอก
เจ้าคำแพงครับผมที่ที่เป็นเผือกเนาะครับเนาะที่เกิดจากแม่เผือกคือกันพี่น้องครับ
เจ้าคำแพง แม่น แม่ดำมันออกลูกดอน
อื ม
แต่ว่าดอนตัวนี้เป็นเป็นเผือกเผือกสะอาด
ครับผมเนี่ยแหละพี่น้อง
เขาเอิ้นเผือกไฟ
อืมครับ
อืม
เนี่ย
ความสูงเพิ่นร้อยสามสิบหก
ครับ
อายุเพิ่นสิบเจ็ดเดือนเปิดคะแนนไว้
แต่พี่น้อง ครับ
สี่สิบเจ็ดคะแนน
ครับผมสี่หมื่นเจ็ดพันบาทเด้อพี่น้องเด้อเป็นราคาเปิดเนาะครับเนาะ
แม่น เป็นตะเลี่ยงพี่น้องเอ้ยเป็นงามเขา
พี่น้องครับเบิ่งนี่แหละครับขาวงามสะอาดเลยพี่น้องเอาพ่อย่างเลยครับอันนี้ย่างจักหน้อยนะครับเออ
เผือก เผือกไฟ งางงางงางละมาเพิ่นฮ้อนแดดกระพองตึงหิวหญ้ามาละมาพอพอ
<laughs> ห่อนเด้อพี่น้องเด้อช่วงนี้ครับเนี่ย
เบิ่งไทยพี่น้องพุ่น
ครับที่สำคัญเนาะพ่อเนาะถ่ายงามเนาะครับเนาะ
เบิ่งแหน่เบิ่งแหน่เบิ่งซอยข่อยแหน่พุ่น
พี่น้องครับพันธุกรรมควายยักษ์เด้อพี่น้องเด้ออ่าสำหรับแม่นี่เนาะครับเนาะ
พุ่น มามามายัง
เนี่ยผลงานเพิ่นที่เห็นชัดเจนก็คือ พ่อเดียวกันก็คือเจ้าโรนัลโดเนาะครับเนาะอ่าแล้วก็เจ้าคำแพงครับผม
แมน ฟันน้ำนม
เนี่ยครับ ป้าดโถพี่น้องเบิ่งช่วงนี้เพิ่น
หางพ่วงหางผู้หางงาม
ครับเบิ่งท่านี่พี่น้องครับพุ่นน่ะ
โอ้งามงามพี่น้อง
ป้าดโถพี่น้องเอ้ยเบิ่งเบิ่งท่ายพี่น้องครับนี่คือคือเกียรติประกวดเนาะพ่อเนาะ
สอ เจ็ดประกวด
อ่าเกียรติประกวดได้เลยเด้อพี่น้องเด้อ
แล้วมุเจ้าไปประกวดอันนี้ประกวดอยู่สนามพญาไก่
เนี่ย ครับ อื มครับเป็นเผือกที่สะอาดพี่น้องครับเนี่ยเบิ่งหน้าตา
มาเบิ่งรถ นี่ละก็เอิ้นเผือกไฟ
<laughs> เนี่ยเบิ่งเขียวฟันน้ำนมพี่น้องครับเนี่ยดังเพิ่นนี่บ่มีกาเนาะพ่อเนาะ
ขวัญครู
อืมนับตามุยๆอยู่พี่น้องครับหูคักหลาย
โอ้ยทัดมาล่าก็มีแต่พี่น้อง
เนี่ยพี่น้องครับเบิ่งเดียว
บ่มีตาแต้มแจ่มจำดิ
โอ้บ่มีเห็นบ่พ่อ
บ่เพราะว่าเพิ่นเป็นเผือกไฟ
<laughs> ครับพ่อเบิ่งช่วงหน้าอกนะครับบัดนี้เออเนี่ยพี่น้องครับเบิ่งช่วงอกเพิ่นครับ
อ่า ย่างมากหน่อยมา เล็บแก้ว
โอ้ยพี่น้องเอ้ยเบิ่งจีบเล็บจีบเท้าพี่น้องครับ
เล็บแก้วเขาแก้ว พุด
พันธุกรรมควายยักษ์แน่นๆเลยเด้อพี่น้องเด้อเนี่ย
แมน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 
เนี่ยสายเลือดแน่นๆเลยครับผม
เขาก็เปิดสวยเนาะ สิบเจ็ดเดือนก็เอาละพี่น้องซ้ำนี่สูงร้อยสาม
อืมครับผมคุณนะ
หกสามเจ็ดนี่เก่าเลยเว้ย
เอาพ่อย่างเลยครับบัดนี้
หมูตะวัดไทยนี่ตีก็มามักแต่
อ่านี่แหละพี่น้องครับจุดขายเพิ่นก็คือช่วงท้ายเด้อพี่น้องเด้อบั้นท้ายนี่สิคือกันเลยพี่น้องครับเนี่ยสังเกตลูกเจ้าสั้นเด้อพี่น้องเด้อนี่บั้นท้ายเพิ่น
มาละมา นี่ละ เขาเอิ้นบักไทยบักนาวตัด
อืม
นี่
ครับ
นั่นเห็นเนาะ
เกรดประกวดพี่น้องครับ
เฮ้ยเปิดไปสี่สิบเจ็ดคะแนน
เนี่ยสี่หมื่นเจ็ดพันบาทเด้อพี่น้องเด้อ
ผู้หางกะงามอู้
เนี่ยพี่น้องครับเบิ่งเหลี่ยมนี่บันพี่น้องครับ
โอ้ยโอ้ยอย่าได้นะมาเออ
พูดนะ ว้าโถพี่น้องเอ้ย ขึ้นชื่อว่าลูกเจ้าสั้นนี่บ่ธรรมดาเด้อพี่น้องเด้อ
โอ้ได้พอมาครับแม่เพิ่นก็สูงร้อยสี่สิบห้าสี่สิบหกคนนี้นี่
อ่า ก็คือ อืมครับผลงานเพิ่นนี่เห็นเด่นชัดพี่น้องครับ
เออ เบิ่งธรรมดา
ก็คือเป็นแชมป์หลายสนามแล้วพี่น้องครับ
เอาเบิ่งให้มันแก็บใจ เออเอามาละมา
อ่าที่เห็นมาเนาะอ่า
อืมแม่นได้เงาได้ข่าวได้สมุด
ครับพูดนะเบิ่งนี่แหละพี่น้องหลังนี่ตรง
สมุดคือการสมส่วนนั่นล่ะไป
โอ้
โอเค เดี๋ยวนี้ฝนตกลงมาแล้วนี่หญ้าเบิ้งหญ้าคอยรดนี่
ครับ <laughs> เนี่ยพี่น้องหญ้าเขียวเลยพี่น้องเด้อเนี่ย
ครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถอยลงนะถอย
เออจัดท่าจักหน่อยนะพ่อครับบัดนี้
ไปไป เอ๊บเอ๊บเพิ่นก็
ผู้ใดได้ไปก็ไปฝึกเด้อพี่น้องเด้อเอาไปฝึกเพิ่นยืนครับผมฝึกยืน อ่าฝึกยืนเพื่อเฮาได้มีโอกาสไปลงสนามเนาะครับหนุนพี่น้องครับ
เฮ้ยพูด เอาควายแม่นี่ความสูงร้อยสามสิบหกบวกลบเด้อ
ครับผม
อันนี้เพิ่นเป็นลูกสาวเจ้าสั้นมีใบเด้ออายุเพิ่นสิบเจ็ดเดือน
ครับผม ครับ
ฟ้าน้ำนมเห็นบ่เนี่ย
เนี่ย <laughs> ยิงเขียวอยู่พี่น้องเอ้ย
ยิงเขียวไอ้เบิ่งเลยมันเจ็บใจมั้งเจ้า
ครับผม
เปิดไว้หาสี่สิบเจ็ดคะแนนเด้อพี่น้องเด้อ
ครับ สี่หมื่นเจ็ดพันบาทเด้อพี่น้องเด้อเป็นราคาเปิดเนาะครับเนาะ
ฝนตกมาแล้วงัวคุ้ยก็สิขึ้นราคาแล้วพี่น้องเฮา
ครับผม
มีกำลังแรงใจที่สิให้มีอาหารให้คุ้ยให้งัวแล้ว
ครับ
เนาะเอาของสันละพี่น้องเอา
ครับผม เอาฝากเลยพ่อบ้านนี้
ขอบ เอาขอบคุณเขาอีพอส่งเรียนเด้อเอาแม่ลูกเผือกไปแม่ลูกเถิกไปเนาะ
ครับผม ครับ
เอาให้ไปซื้อสองรุ่นสาม
ครับผม
ให้คำคำคุณคุณออกแม่แพ้ลูกเด้ออีพอส่งเรียนอำเภอโนนสะอาดจังหวัดอุดรธานีเฮา
ครับผม
เออใบบุญชาแนลจัดส่งเองเนาะ
ครับผม ครับ เอา
เอาขอบคุณทุกการติดตามครับผม
ครับผม เอาสำหรับคลิปนี้เขาก็วิ่งหลายเนาะครับเนาะ
ครับ
ขอกล่าวคำว่า
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ